ค่ะ ในการตรวจกำลังของกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่า Motor Power ค่ะ วิธีการตรวจนะคะ ก็จะให้คนไข้นะคะ ออกแรงต้านกับผู้ตรวจค่ะ แล้วก็จะมีวิธีการแปลผลนะคะ ซึ่ง Motor Power นะคะ จะมีด้วยกัน หก เกรดค่ะ เกรดศูนย์นะคะ ก็คือไม่มีการหดตัวของกล้ามเนื้อเลยค่ะ เกรดหนึ่ง สามารถมองเห็นการหดตัวของกล้ามเนื้อได้ แต่กล้ามเนื้อไม่สามารถขยับได้ค่ะ เกรดสอง กล้ามเนื้อมีกำลังพอที่จะเคลื่อนไหว ตามแนวราบได้นะคะ เกรดสาม กล้ามเนื้อมีกำลังพอที่จะเคลื่อนไหว ต้านแรงโน้มถ่วงได้ แต่ไม่สามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ค่ะ เกรดสี่ กล้ามเนื้อมีกำลังพอที่จะเคลื่อนไหวต้านแรงผู้ตรวจได้นะคะ แต่ว่าต้านแรงได้ไม่เต็มที่ค่ะ เกรดห้า กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงปกตินะคะ สามารถเคลื่อนไหวต้านแรงผู้ตรวจได้เต็มที่ค่ะ ค่ะ การฟังการเต้นของหัวใจนะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ฟังตามลิ้นหัวใจนั่นเองค่ะ โดยตำแหน่งแรกนะคะ Aortic valve ก็จะฟังตรงบริเวณ Intercostal Space ที่สองนะคะ ติดกับ sternum ด้านขวาค่ะ ตำแหน่งที่สองนะคะ Pulmonic valve นะคะ ก็จะฟังตรงข้ามกับตำแหน่งแรกนะคะ บริเวณ Intercostal Space ที่สองนะคะ ด้านซ้ายติดกับ sternum ค่ะ ตำแหน่งที่สามนะคะ Mitral valve นะคะ ฟังบริเวณด้านซ้ายเช่นกันค่ะ Intercostal Space ที่ห้า ตัดกับ Midclavicular line ค่ะ หรือบริเวณ Apex นะคะ หรือ Point of Maximum Impulse นะคะ คือบริเวณจุด ปลายส่วนที่แหลมที่สุดของหัวใจค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะฟังนะคะ คือบริเวณ Tricuspid valve นะคะ อยู่ที่ Intercostal Space ที่ห้าค่ะ ติดกับ sternum นะคะ ด้านซ้ายมือเช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับเสียงที่เราฟังได้นะคะ จะแบ่งออกเป็นเสียงดังนี้ค่ะ เอส หนึ่ง เกิดจากเสียงของการปิดของลิ้นหัวใจ mitral valve นะคะ แล้วก็ลิ้นหัวใจ tricuspid valve ค่ะ เอส สอง นะคะ เป็นเสียงของการปิดของลิ้นหัวใจ pulmonic และก็ aortic valve ค่ะ เอส สาม นะคะ จะเป็นเสียงที่ความถี่ต่ำ โดยปกติเสียงนี้จะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากการไหลเวียนของเลือดเข้าสู่หัวใจห้องล่าง ในช่วงที่หัวใจคลายตัวค่ะ เสียง เอส สี่ นะคะ เป็นเสียงที่ เกิดจาก atrial contraction นะคะ มักจะไม่ค่อยได้ยินในเสียงหัวใจที่ปกตินะคะ ซึ่ง ในบางครั้งเราจะเรียกเสียงนี้ว่าเสียงกะหลอบค่ะ ซึ่งมีลักษณะของเสียง ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นอกจากเสียงทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีเสียงหัวใจที่ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าเสียง murmur ค่ะ ลักษณะของเสียง murmur นะคะ ก็จะแบ่งเป็น systolic murmur นะคะ แล้วก็ diastolic murmur ก็จะเป็นเสียงฟู่นะคะ ของหัวใจขณะบีบตัวและก็คลายตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของเสียง murmur นะคะ จะมีเสียงฟู่ ดังตัวอย่างนี้นะคะ ในระหว่างการฟังนะคะ ในระหว่างนี้เราก็สังเกตรูปร่างของทรวงอกนะคะ ดูว่าทรวงอกนี่มีความสมมาตรกันหรือไม่นะคะ โดยลักษณะของทรวงอกนะคะ ควรจะมีความสมมาตรกันนะคะ และก็มีสัดส่วนนะคะ A ต่อ P นะคะ lateral diameter นะคะ อยู่ที่ หนึ่งต่อสอง นะคะ และก็ลักษณะทรวงอก มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าดูว่ามีลักษณะเป็น barrel chest หรือเปล่านะคะ หรือว่าที่เป็นเรียกว่าอกที่มีขนาดใหญ่มากกว่าปกตินะคะ แล้วก็มี scoliosis หรือไม่ การงอของกระดูกสันหลัง มีลักษณะของกระดูกสันหลังที่บิดเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้เสียความสมดุลหรือไม่นะคะ ก็ดูลักษณะของกระดูกกลางหน้าอกค่ะว่ามีอกบุ๋มเข้าไปหรือเปล่านะคะ ก็ในบางคนก็จะมีเป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะ หรือว่าอกบุ๋มมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็มีลักษณะของหน้าอกที่ยื่นออกมาหรือเปล่านะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นเหมือนอกไก่อะค่ะ โรคพวกนี้ก็จะพบได้ในตั้งแต่กำเนิดเช่นเดียวกันค่ะค่ะ การตรวจปฏิกิริยาการตอบสนองชนิดลึกนะคะ หรือ Deep Tendon Reflex จะมีอุปกรณ์การตรวจก็คือใช้ไม้เคาะเจิกนะคะ วิธีการตรวจอันดับแรกนะคะ การตรวจ Bicep Reflex นะคะ เป็นการตรวจการทำงานของ cranial nerve คู่ที่ห้าค่ะ ตรงนี้จะทำการตรวจโดยให้คนไข้นะคะ งอแขนเล็กน้อยนะคะ วางจากนั้นนะคะ พยาบาลก็ใช้นิ้วหัวแม่มือวางบน bicep tendon นะคะ กดปลายนิ้วหัวแม่มือลงเล็กน้อย จากนั้นใช้ไม้เคาะ reflex เคาะลงบนนิ้วหัวแม่มือของพยาบาลนะคะ การตอบสนองที่พบก็คือจะมี flexion ของข้อศอกนะคะ ค่ะ การทดสอบต่อไปเป็นการทดสอบ Triceps Reflex นะคะ เป็นการทำงานของเส้นประสาท cranial nerve คู่ที่ หก และ เจ็ด นะคะ ตรงนี้จะทำได้โดยพยาบาลนะคะ พยุงแขนคนไข้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้คนไข้อยู่ในท่าที่สบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ซึ่งเราจะวางแขนคนไข้ในท่า abduction โดยให้ปลายแขนห้อยลงมานะคะ จากนั้นใช้ไม้นะคะ เคาะบริเวณตรงเอ็นของกล้ามเนื้อไตรเซปนะคะ ก็คือเหนือข้อศอกไปประมาณ สอง นิ้วค่ะ การตอบสนองก็คือจะมี extension ของข้อศอกนะคะ ประเมินแปลผลเป็นความไวเกรดต่างๆค่ะ ค่ะ สุดท้ายเป็นการทดสอบ quadriceps reflex นะคะ เป็นการทดสอบการทำงานของเส้นประสาท แอล สอง ถึง แอล สี่ ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราต้องแจ้งคนไข้นะคะ โดยให้คนไข้นั่งห้อยเท้าที่ขอบเตียง พยาบาลจะใช้ไม้เคาะ reflex เคาะบริเวณ patellar tendon นะคะ หรือตรงบริเวณหัวเข่านะคะ การตอบสนองก็คือขาท่อนล่างจะเหยียดนะคะ ก็ประเมินความไวของปฏิกิริยาเป็นเกรดต่างๆ เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ การประเมิน balance นะคะ การประเมิน balance จะมีวิธีการตรวจนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือ heel to toe นะคะ ให้คนไข้เดินต่อเท้าเป็นเส้นตรงนะคะ วางส้นเท้าจรดต่อกับนิ้วเท้าอีกข้างหนึ่ง ตามองไปข้างหน้านะคะ ในระหว่างนี้เราก็สังเกตว่าในขณะที่คนไข้เดินมีสิ่งผิดปกติหรือไม่นะคะ เราอาจจะบอกวิธีการทำคนไข้ก่อน คนไข้คะ เดี๋ยวสังเกตที่พยาบาลเดินนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะให้คนไข้เดินแบบนี้ สายตามองไปด้านหน้านะคะ ค่ะ วิธีที่สองนะคะ การตรวจ Romberg Test นะคะ ให้ผู้ป่วยยืนหลับตานะคะ เท้าชิดกัน โดยให้แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว จากนั้นพยาบาลก็สังเกตผู้ป่วยว่าผู้ป่วยสามารถทรงตัวได้หรือไม่ มีการเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่ค่ะ ค่ะ วิธีที่สาม Finger to Nose นะคะ ก็คือให้ผู้ป่วยนะคะ ยื่นปลายนิ้วนะคะ แตะปลายจมูกของตนเอง สลับกับแตะปลายนิ้วของพยาบาลนะคะ โดยพยาบาลจะเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วมือไปทางด้านซ้ายและด้านขวาสลับกัน ตรงนี้จะประเมินความแม่นยำเป็นหลักนะคะ ซึ่งระยะของนิ้วของพยาบาลก็จะต้องห่างจากคนไข้จนประมาณเกือบสุดปลายมือของคนไข้ค่ะ ค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ เป็นการทดสอบ Heel to Shin นะคะ ให้คนไข้นอนราบ ยกขาข้างหนึ่ง วางบนขาข้างตรงข้ามนะคะ จากนั้นก็ไถส้นเท้าไปตามหน้าแข้ง จนถึงปลายเท้านะคะ ด้วยความเร็วพอเหมาะ หรือจะให้ไถจากส้นเท้านะคะ ขึ้นมาที่หน้าแข้งจนถึงหัวเข่าก็ได้นะคะ จากนั้นก็ทำสลับกันอีกข้างหนึ่งค่ะ ค่ะ ในการตรวจร่างกายเพื่อประเมินภาวะสุขภาพนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะสังเกตตั้งแต่ที่คนไข้เดินเข้ามานะคะ ลักษณะรูปร่างทั่วไปของคนไข้ การเดิน การพูดคุย และการสื่อสารค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถสังเกตลักษณะต่างๆนะคะ ศีรษะ ผิวหนัง ผมนะคะ รวมไปถึงเล็บนะคะ ว่ามีความผิดปกติอื่นๆหรือเปล่านะคะ ศีรษะสมมาตรกันหรือไม่ มีสีผิวเป็นอย่างไรนะคะ มีภาวะไซยาโนซิสหรือไม่นะคะ แล้วก็ดูความตึงตัวของผิวหนัง skin turgor นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้จะบ่งบอกถึงภาวะ dehydrate นะคะ แล้วก็ประเมินสัญญาณชีพทั่วไปของคนไข้ค่ะ จากนั้นก็ตรวจประเมินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตานะคะ ดูลักษณะภายนอกนะคะ ของรูปร่างตาคิ้วสมมาตรกันหรือไม่นะคะ ไม่มีคิ้วตก หนังตาตก เปลือกตาไม่มีการอักเสบนะคะ ไม่มีการอักเสบของถุงน้ำตา หรือสังเกตว่ามีฮอดิโอลุมหรือเปล่านะคะ จากนั้นนะคะ ด้านในตานะคะ ก็สังเกตที่ conjunctiva นะคะ ไม่มี subconjunctival hemorrhage นะคะ ไม่มี jaundice นะคะ แล้วก็ไม่มี pterygium ยื่นเข้าไปในตาดำ แล้วก็สังเกตดูว่ามี pinguecula หรือเปล่านะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเลนส์ก็ให้สังเกตว่ามีลักษณะเป็นต้อกระจกนะคะ หรือ cataract หรือเปล่า ตรงนี้วิธีการตรวจจะใช้ไฟฉายส่องนะคะ การส่องไฟฉายอาจจะเห็น red reflex นะคะ กรณีถ้าเลนตาขุ่นนะคะ ก็จะเจอเป็นลักษณะของต้อกระจกนะคะ กระจกตา ก็ให้ดูด้านกระจกตาภายนอกนะคะ ว่าเป็นกระจกตาที่มีแผลหรือเปล่านะคะ ลักษณะเป็นอย่างไรใสเรียบดีหรือไม่นะคะ ค่ะ จากนั้นก็มาดูที่ anterior chamber นะคะ ช่องหน้าม่านตาค่ะ สังเกตดูว่ามีเลือดออกในช่องหน้าม่านตาหรือเปล่านะคะ หรือว่าไฮฟีมานะคะ และก็ต้องสังเกตดูว่ามีลักษณะของการเป็นหนองนะคะ หรือว่า hypopyon เนี่ยอยู่ที่หน้าม่านตาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะทำการส่องจากทางด้านข้างก็จะเห็นชัดมากขึ้นค่ะ ค่ะ และจากนั้นมาดูในส่วนของทรวงอกและปอดนะคะ อันดับแรกนะคะ สังเกตดูลักษณะของทรวงอกนะคะ ว่ามีความสมมาตรกันหรือไม่ อัตราส่วน A ต่อ P lateral นะคะ อยู่ที่ หนึ่งต่อสอง ค่ะ สังเกตนะคะ จากนั้นนะคะ ดูลักษณะของ lung expansion นะคะ หรือการขยายตัวของทรวงอกนะคะ โดยการวางมือที่ซี่โครงซี่ที่สิบนะคะ ให้วางหลวมๆขนานกับช่องว่างซี่โครงนะคะ จากนั้นให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ดูลักษณะว่านิ้วหัวแม่มือนะคะ เคลื่อนไหวสัมพันธ์กับการขยายตัวของปอดหรือเปล่านะคะ คือมีการเคลื่อนไหวเท่ากันทั้งสองข้างหรือไม่นะคะ หากมีการเคลื่อนไหวเท่ากันทั้งสองข้าง ให้ลงบันทึกเป็น full lung expansion นะคะ กรณีที่สามารถพบความผิดปกติที่จะทำให้ปอดขยายตัวไม่เท่ากันนะคะ ก็จะมี pneumothorax นะคะ แล้วก็ pleural effusion ค่ะ จากนั้นให้คลำดูการสั่นสะเทือนนะคะของปอด tactile fremitus นะคะ คือเป็นการคลำหาการสั่นสะเทือนที่ปอดผ่านผนังทรวงอกมายังฝ่ามือของผู้ตรวจนะคะ โดยให้ผู้ป่วยออกเสียงนะคะ แล้วเราก็ใช้ฝ่ามือให้สังเกตว่ามีการสั่นสะเทือนมาที่ฝ่ามือหรือเปล่านะคะ ค่ะ การฟัง การฟังปอดนะคะ ก็จะต้องฟังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รวมไปถึงทั้งด้านทางซ้ายและขวาค่ะ การฟังปอดนะคะ จะมีเสียงที่ปกตินะคะ ได้แก่ tracheal sound ก็คือเข้าสั้นออกยาวนะคะ สอง ก็ bronchovascular sound เข้ากับออกเท่ากันนั่นเองค่ะ และ สาม vascular sound ก็คือเข้ายาวแล้วก็ออกสั้นนะคะ ส่วนเสียงหายใจที่ผิดปกตินะคะ ก็จะมีเสียง crepitation ค่ะ เป็นลักษณะเสียงที่มีน้ำอยู่ในหลอดลมหรือว่าถุงลมนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับการขยี้เส้นผมบริเวณใกล้ๆใบหูค่ะ ส่วนใหญ่จะได้ยินชัดมากในช่วงการหายใจเข้าค่ะ สอง เสียง wheezing นะคะ เป็นเสียงของอากาศผ่านหลอดลมแคบๆนะคะ คล้ายกับเสียงรอนคายค่ะ แต่เสียงรอนคายเนี่ยจะสูงกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็เสียงรอนคายเป็นเสียงที่เกิดจากการหายใจนะคะ ที่เกิดจากทางเดินหายใจเนี่ยแคบลง เนื่องจากมีเยื่อเมือกหรือว่ามีการหดตัวของเยื่อบุของทางเดินหายใจค่ะ ค่ะ ในส่วนของเอ่อระบบการหายใจนะคะ จะตรวจโดยวิธีการดู คลำฟังแล้วก็เคาะเป็นวิธีสุดท้ายนะคะค่ะ วิธีการเคาะนะคะ ก็จะเคาะบริเวณทรวงอกตามปกติเสียงที่ได้ยิน ก็จะได้ยินเป็นเสียง resonance นะคะ จะมีเสียงต่ำปานกลาง ถ้ากรณีเคาะปอดได้ยินเสียง dullness แสดงว่าผู้ป่วยอาจจะมีภาวะอื่น ๆ ที่มีของเหลวอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอด ไม่ว่าจะเป็น pneumonia หรือเนื้องอก หรือว่าวัณโรคนะคะ เสียงที่ผิดปกติ เสียง hyper resonance นะคะ เทียบได้กับเสียงที่มีการเคาะบริเวณที่มีลมอยู่มากนะคะ เสียงเนี่ยจะต่ำกว่าเสียง resonance นะคะ ตรงนี้อาจจะพบได้ในผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ค่ะ แล้วก็ในบางครั้งอาจจะพบในผู้ป่วย pneumothorax ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจหาค่า เจ วี พี นะคะ หรือ Jugular Venous Pressure เป็นการตรวจดูหลอดเลือดดำที่คอนะคะ เพื่อประเมินค่าแรงดันของหลอดเลือดดำค่ะ สามารถวัดได้โดยการสังเกตบริเวณหลอดเลือดดำที่ลำคอนะคะ หรือ internal jugular vein ค่ะ โดยคนปกติจะสามารถมองเห็นการเต้นของหลอดเลือดดำที่คอนะคะ เมื่อนอนหงายราบ แต่เมื่อเรายกตัวหรือว่าศีรษะสูงขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือท่า semi Fowler position นะคะ จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยแฟบลงจนมองไม่เห็น ดังนั้นการประเมินหลอดเลือดดำที่คอต้องจัดท่าให้ผู้ป่วยอยู่ในท่า semi Fowler position ค่ะ ซึ่งค่าที่วัดออกมาได้นะคะ ไม่ควรจะเกิน สอง เซนติเมตรน้ำนะคะ ก็ถ้าค่ามากกว่านี้ก็อาจแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติ เช่น การผิดปกติของหัวใจห้องขวาล้มเหลวเป็นต้นค่ะ